สนับสนุนโดยวิว ซีรีส์เกาหลีพากย์ไทยมากที่สุด
อร่อยตามตรอกกันต่อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันใกล้ช่วงเทศกาล
อืม
เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาหาขนมเอาไปให้ผู้ใหญ่กันค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นมันมีลักษณะกลมๆใช่ปะมันก็หมายถึงเรื่องของความกลมเกลียวกันในครอบครัวเหมาะกับการเอาขนมดีๆแบบนี้เอาไปให้กับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนในครอบครัวด้วย
อืม อืม ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นชีพจรลงพุงนะคะ หามาให้แล้วกับร้านขนมไหว้พระจันทร์ที่จะบอกว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ค่ะ
ที่มีทั้งหลากหลายไส้แล้วก็หลากหลายสีกับร้าน Bakery Hut ค่ะ
ไม่รอช้าดีกว่าไปพูดคุยกับคุณหมิงเจ้าของร้านกันค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้าน Bakery Hut คุณหมิงสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับสวัสดี
ขออนุญา
ะ
ครับ
ตอยากถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่าค่ะว่าร้านของเราเป็นมายังไงรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
อ่าของผมเป็นรุ่นที่สองนะครับก็
อืม
อ่าถ้าเกิดย้อนไปประมาณสักสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยคุณแม่เขาตั้งชื่อ Bakery Hut แล้วก็เริ่มเข้าขายตามห้างพารากอนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อะฮะ
แล้วเห็นว่าเมนูของที่นี่เนี่ยเยอะมากๆมีเป็นร้อยรสชาติ
อืม อืม
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะวันนี้อยากจะมาแนะนำ
อ่า
ต้องเล่าทั้งร้อยรสชาติเลยไหมคะพี่อ้น
อ๋อไม่ต้องครับไม่ขนาดนั้นครับ
เป็นไปได้ไหมคะพอจะเป็นไปได้หรือเปล่า
<laughs> คือคือเราอะมีร้อยรสชาติจริงแต่ว่า list ไว้สำหรับทำ
อืม
โอ อี เอ็ม ครับก็สามารถติดต่อได้อยากได้รสชาติที่ไม่เหมือนใครก็ติดต่อได้เลยครับอะฮะ
ค่ะ แล้วก็ได้ยินว่ามันมีรสชาติใหม่ๆด้วยตอนนี้
ฮะ
มีรสอะไรบ้างเหรอคะ
อืม
ครับจะมีอูเมะบ๊วยนะครับจะเป็นบ๊วยสามสายพันธุ์ทานแล้วก็จะออกเปรี้ยวเค็มหวานครับตัวต่อไปจะเป็นโตเกียวบานาน่านะครับอ่าตัวนี้นะครับก็เหมือนทานเค้กโตเกียวบานาน่าเลยแต่ว่าพิเศษคือเราใส่ตัวสตรอเบอรี่ลงไปเพื่อตัดไม่ให้มันหวานเกินไปเราจะได้ทานได้เรื่อยๆนะครับอ่า
อืม อืม
ตัวถัดมานะจะเป็นตัวชาไทยลูกชิดครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนชาไทยจริงๆครับ
ได้รสชาเลย
ใช่ครับเรามีเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องใส่ลูกชิดเพราะว่าเวลาเราไปทานพวกขนมหวานน้ำแข็งใสอะไรเงี้ยลูกชิดอะมันจะมีความกรึบๆอร่อยดีครับก็เลยใส่ลงไป
อืม เพิ่ม texture ให้กับขนมให้มีอะไรแบบเคี้ยวเล่น
ใช่ครับ ถูกครับ
แล้วเห็นว่าตอนนี้เนี่ยคือเห็น packaging ประมาณสิบแปดล้านอย่างสำหรับตัว packaging ความพิเศษของที่นี่มันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมิง
อ่าอย่างที่เรียนตอนแรกครับว่าเราทำ โอ อี เอ็ม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าลูกค้าบางครั้งก็จะแจกหนึ่งลูกสองลูกสี่ลูกแปดลูกเก้าลูกประมาณนี้ครับก็คือเราพยายามจะเซตให้แพ็กเกจมันเป็นตามเลขมงคลอยู่แล้วแล้วแพ็กเกจของเราเนี่ยพยายามจะมีเป็นพวกปลาคราฟเป็นเสือเป็นอะไรคือสื่อความหมายดีๆด้วยครับ
อืม อืม เป็นแบบลายมงคลด้วย
เป็น
ใช่
อยากรู้ว่าความพิเศษของขนมไหว้พระจันทร์ของเราล่ะคะ
เอ่อข้อแรกนะครับคือเราหมักน้ำเชื่อมไว้ประมาณห้าปีก่อนมาทำ
อืม
ห้าปีเลยเหรอคะ
ข้อนี้ก็คือ ก็คือเป็นจุดแข็งของเราว่าเออทำไมขนมของเราถึงอร่อยกว่าคนอื่นเขา
อือืม
อ่าแล้วก็ตัวไส้นะครับวัตถุดิบของเราอ่ะเรียนตามตรงคือเราหาวัตถุดิบเยอะมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
อืม
ตระเวนหาเราบอกว่ารสชาติอะไร
อืม
ต้องมีสิ่งนั้นอยู่ในไส้ของเราครับ
อื
อืม
ม
ไม่ต้องคิดเยอะเลยอ่ะคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าถึงเทศกาลเนี่ย แล้วนึกไม่ออกก็บอก Bakery Hut เขาจัดให้ได้
นี
ใช่ครับ
แน่นอนเอาล่ะ
่
ถึงตอนนี้ก็อยากจะขออนุญาตลองชิมได้ไหมคะ <laughs> โอเค
ได้ครับยินดีครับ <chuckles>
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรสชาติใหม่ๆกันด้วยนะคะ ของ Bakery Hut ค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคุณหมิงมากค่ะ
ครับ ครับ
ชาดา ตอนนี้นะคะเราอยู่กับตัวขนมไหว้พระจันทร์ตัวใหม่ๆของ Bakery Hut แล้ว
ใช่แล้ว
เพราะว่าขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยทุกปีก็จะมีแต่ไส้เดิมๆ
ซึ่งไส้ที่เราจะเอามานำเสนอนะคะ ไข่จะบอกเลยว่าไม่สามารถหาทานที่อื่นได้แน่นอน
ใช่ค่ะ อันนี้พรีเมียมมากๆ ก็คือเป็นตัว Black Truffle Macadamia
คือใส่แบบทรัฟเฟิลจริงๆด้วยนะคะพี่หมี
กลิ่น truffle มันตีออกมาจริงๆทำไมมันตีออกมาเหรอหยุดดิอ่ะนี่คุณผู้ชมนี่นะ
เนี่ยเดี๋ยวฉันชิม เจ็บปะ เจ็บปะ
นี่ถ้าโอ้โห
นี่ อู้แมคคาเดเมีย
นี่คือแบบเม็ดแมคคาเดเมียแบบตัวเป็นๆคุณผู้ชม
ตัวเป็นๆเราให้มาแบบทั้งเม็ด เป็นยังไง เป็นยังไง
ดี
รสไหม
อุ๊ยชอบค่ะ
อันต่อมาที่อยากให้คุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าจะสั่งต้องลองรสมะม่วงน้ำปลาหวาน
งานฉันถือให้
เพราะว่าไข่เชื่อว่าไม่มีที่ไหนแล้วที่จะสามารถ create รสชาตินี้ออกมาได้นะคะ
ทำได้
นี่อยากให้ดูไส้ <laughs> อยากให้ดูไส้แบบแน่นๆ แล้วที่สำคัญคือหอมมากๆเลย
ชอบแป้งเขามากเลยอ่ะ นุ่มมากๆ กัดไปนิดนึงก็คือถึงไส้เลย
แป้งมันบางกำลังดีเลยเนาะ
จริง
ตาดา
นี่เห็นไหมหน้าตาของคนมีความสุขเขาเป็นแบบนี้
อืม
ส่วนที่เขามีการทำ โอ อี เอ็ม เนี่ย คือเมื่อกี้แอบไปดูรูปมานะคะ
อืม
สมมติว่าเราสั่งเป็น โอ อี เอ็ม เขาก็จะสามารถปั๊มตัวหน้าตาโลโก้ของแบรนด์ลงไปได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของขวัญที่แบบมีความพรีเมียมขึ้นมาอีกแถมกินได้ด้วยเลิศ
อืม ความมะม่วงน้ำปลาหวานมันจะมีความหอมของแบบเครื่องต่างๆที่เขาใส่เข้ามาทั้งกุ้งแห้งพริกไทยต่างๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือที่ไข่ชอบที่สุดเลยคือเนื้อมะม่วงเขา มันจะมีความแบบกรึบๆแล้วก็เปรี้ยวๆใช่
คือได้เคี้ยวเลยเหรอ เอ้ย
มันจะแบบมีความเปรี้ยวแล้วก็เพิ่มความสดชื่นให้กับตัวไส้มะม่วงน้ำปลาหวานนั่นเอง
ค่ะ
มาต่อไหมอืม
คิดดูกาแฟยังสามารถเอามาใส่ในขนมไหว้พระจันทร์ได้ พีคไปกว่านั้นคือเอาลำไยมาใส่ในกาแฟได้อีก
อืม อืม แล้วเป็นลำไยสีทองด้วยคุณผู้ชม นี่
อ่ะให้ดมกลิ่นกาแฟ
อุ้ยหอมมาก
หอมมาก
แล้วคือเนี่ยเนื้อข้างในคือมีความแบบฉ่ำๆเลย
จริง
ปึ๊บเป็นไง
หอมกาแฟมากอืม
ขนาดแค่แบบว่ายืนถืออยู่ตรงเนี้ยก็คือยังได้กลิ่นหอมของกาแฟออกมาเลยค่ะ
จริง คุณผู้ชม เอสเปรสโซ่ลำไยสีทองใช่ไหมคะเป็นขนมหวานที่ไม่หวานเธอ
อืม อืม
สมมติว่าเราเอาขนมนี้ไปให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ ยามเช้าจิบกาแฟคู่กันหรือกินชาเข้าไป
อืมอืม
คือเข้ากันมากๆ บอกเลยเมนูนี้ก็ต้องสั่งนะจ๊ะรสนี้
นี่และรสสุดท้ายของจานนี้นะคะ นั่นก็คือองุ่นเคียวโฮนั่นเอง
เขาทำสีสันออกมาได้น่ารับประทานมากๆสีม่วง่ก็เป็นม่วงที่ถูกต้อง
ใช คุณผู้ชมดูเนื้อองุ่นอลังการงานสร้างมาก
ค่ะ
หอมองุ่นมากๆชิมแล้วนะคะ
จริง ความอร่อยของตัวแป้งขนมไหว้พระจันทร์ของเขานะคะ เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนคุณภาพยังไงอย่างนั้น
อืม มีความเปรี้ยวๆ มีความสดชื่น คือมันมีเนื้อองุ่นอยู่ในนั้นเลย
ค่ะ
เวลาเคี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มันเหมือนเราได้บินไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็กินองุ่นนี้จริงๆเลย
<laughs> พูดว่านี่คือรสชาติอะไร มันจะต้องมีส่วนผสมของอันนั้นอยู่ในนั้นจริงๆ
อืม
ซึ่งอยู่จริงค่ะ อยู่แบบเป็นชิ้นๆให้เราได้เคี้ยวเลยจริงๆอ่ะ
ใช่ ชาดา นั่นก็คือ
คัสตาร์ดไข่เค็มลาวานะคะ
<laughs> คือแบบว่าไซส์แบบกระทัดรัดน่ารักมาก
ไข่เค็มที่ถูกต้องมันเป็นยังไง นี่ไส้แบบไม่จกตาของจริงเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
จัง
ชนจะเริ่ม
หืม
อืม
รสรสรส
จะมีความกรอบกว่าเนาะกรอบกว่าเมื่อกี้
อืมอืมอืม
เมื่อกี้จะมีความแบบหนึบๆนิดนึง ไส้เขาก็จะแบบว่าเหมือนกรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็ตัวไส้อ่ะ อร่อยมากคุณผู้ชม
จริง แต่วันนี้นะคะ พิเศษสุดๆสำหรับชีพจรลงพุงเขาเอารสใหม่มาให้เราลองเลย
นี่เลย
ไม่ใช่ อันนี้น้ำชา หยุดดิ คุณหมิงมองตาเขียวแล้วเนี่ย นี่มาถึงกันแล้วนะคะ กับสามรสชาติใหม่ล่าสุดของทาง Bakery Hut ค่ะ
มาไข่รู้ว่าออนเป็นทาสรักชาไทย
<laughs>
เพราะฉะนั้นนี่เลย
ใช่สิเพื่อนรัก เรากินเลยนะ
<laughs>
หุยหอมอ่ะ นี่แกะให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อกี้คุณหมิงบอกว่าชาไทยก็จะเป็นแบบชาไทยที่เข้มข้นเลย
ชาไทยที่แปลว่าชาไทยที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้
คือเข้มข้นเลย
เลย แล้วก็จริงๆเมื่อกี้เนี่ยกัดโดนตัวลูกชิดไปคือลูกชิดเขาก็จะมีความหนืดๆมี
อืม
texture ให้ได้เคี้ยวจริงๆนะคะ กลมกล่อมต้องสั่งรสใหม่เลิศสิบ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 ไป
รับไปเป็นสโลแกนเลยไหมคะเมื่อกี้ รสชาตินี้เป็นสโลแกนของรสชาตินี้นี่
<laughs> เลย อ่ะ
อยากลองมากๆ อันนี้คือโตเกียวบานาน่านะคะ กล้วยหอมทองด้วย
คิดถึงขนมแบบอยู่ญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยเออ
จริง ค่ะ
ชอบความ create ของที่นี่มากนะ กล้วยหอมทอง
อุ้ยแล้วเนื้อแบบข้างในมันจะมีความแบบฉ่ำๆเลยค่ะคุณผู้ชมสตรอเบอรี่อ๋อเพิ่มความเปรี้ยว
อืม อ่ะ
หืม
เป็นไงจ๊ะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นปะ
อยากเกิดเป็นลิงอ่ะ
ยืน <laughs> คุณผู้ชม
คือแบบกล้วยอ่ะ
ยืนอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นความหอมของกล้วยอ่ะ มันยังแบบออกมา ให้เป็นของขวัญใส่แพ็กเกจสวยๆ เชื่อว่าถูกใจคนรับแน่นอน อ่ะ อีกหนึ่งรสชาตินะคะ อูเมะบ๊วย กินด้วยกันไหมอันนี้
อ่ะได้อันนี้
แบ่งกัน
นี่
นี่นะคะ กลิ่นบ๊วยเหมือนเวลาเรากินแบบลูกอมบ๊วยที่มันจะสดชื่นสดชื่นนะ
อืม อืม
อุ้ยสดชื่นเลยอ่ะ
เราไข่ว่ามันไม่ใช่รสชาติที่ทำง่ายด้วยค่ะ เพราะว่าความบ๊วยเขาจะมีรสชาติแบบ signature ของเขา เขาแบบผสมลงไปในไส้ได้แบบพอดีมากอุ้ยรสชาติใหม่ดีอ่ะ
จริง จริงรสสีสวยด้วยคุณผู้ชม นอกเหนือจากรสชาติที่แตกต่างของ Bakery Hut เขาแล้วเนี่ยเขายังมีการออกแบบเรื่องของ
อืม
packaging ที่มีความสวยงาม มีความหมายดีๆ เหมาะกับการนำไปมอบเป็นของขวัญ
ไข่กับอ้อนลองทั้งรสชาติที่เคยลองแล้วกับรสชาติใหม่ รับรองเลยค่ะว่าร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก
สำหรับร้าน Bakery Hut นะคะ อยู่ในซอยพัฒนาค่ะ อยู่ติดกับโรงแรม Marriott สุรวงศ์นะคะ
ร้านเปิดเวลา เก้าโมงครึ่งจนถึง หกโมงครึ่งนะคะ ช่วงเทศกาลจะเปิดบริการทุกวันเลยค่ะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์
นี่
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ สี่ แปด หก แปด ค่ะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก แปด สี่ แปด
ค่ะและที่สำคัญนะคะสำหรับเรื่องของช่องทางการสั่งซื้อตามโซเชียลที่ขึ้นด้านล่าง หรือคุณผู้ชมนะคะจะเข้าไปใน Lazada ใน Shopee ก็มีให้กดสั่งกันด้วยค่ะ
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Bakery Hut สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้เลยค่ะ
และความสนุกของเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้คุณผู้ชม ตามไปกินฟรียกโต๊ะกับพี่ปอแล้วก็พี่เต๋าเศรษฐพงศ์จะสนุกขนาดไหนช่วงหน้าค่ะ
มาถึงช่วงกินฟรียกโต๊ะวันนี้นะครับผมอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่แปดแปดแปดนะครับแล้วก็มีเกมมาให้เล่นด้วย
ครับ ได้ครับ
อยู่ด้านหลังแล้วแหละไปหากันเลยดีกว่า
โต๊ะข้างหลังเลยตอนนี้เมื่อกี้เราถ่ายอยู่นี่โอกินเสร็จพอดีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาต
ยังไม่จ่ายเงินใช่ไหมครับ
แต่ว่ากินเกลี้ยงหมดแล้ว
เกลี้ยงหมดแล้วครับ
วันนี้ถ้าเล่นเกมชนะกับคุณเต๋าได้เนี่ยก็คือกินฟรีไปเลย
ได้เลย
กติกากติไก่
กติกา
ครับผม
โอเคครับ
กติ
เออ
กติไก่ กติไก่เพราะว่าเกมของเราเป็นเกี่ยวกับไก่
อ๋อ
อ่า ให้พูดชื่อเมนูที่มีไก่อยู่ในนั้นต้องมีคำว่าไก่นะเช่นไอ้
เอาต้องเอา
ข้าวมันไก่
อ่า
พูดสลับกันไปเรื่อยๆผมกำหนดเวลาแล้วไม่ทันก็คือแพ้ไป
อ่าแล้วพี่
ถ้าพี่ขวัญชนะก็คือได้กินฟรีไปเลยถ้าแพ้ก็คือจ่ายให้ทีมงานจ่ายให้ทีมงาน
อ่า อ่ะพี่เริ่มก่อน
เต่าเริ่มก่อนอ่ะ โอเค
โอเคครับ
อ่ะข้าวมันไก่
อ่า
ข้าวมันไก่ทอดนะ
อ่า ข้าวมันไก่ตุ๋น
โอ้
อ่
อุ้ย
ยมันจะไปจบตรง
า
มีไก่ตุ๋นด้วยข้าวต้มไก่อ่
ไหนเนี่ย
อ่าข้าวผัดไก่
า
อ่า
อ่า
ไก่ย่าง
ไก่กระเทียม
อุ้ยเขาเร็วมากเลยอ่ะไก่ทอด
เฮ้ย
ไก่สามอย่าง
โอ้ยนี่เป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้
อ่า
ลาบไก่
อ่า
มาอีสานมาทางเราแล้ว
อ่าน้ำตกไก่
ตายแล้ว
เฮ้ยมีอะไรไก่อีกมีอะไรไก่อีก
ไม่เคยเจอคนสู้ขนาดนี้เลย
อ้าวไม่ยอมเต่าหรอก แพ้แล้ว
สาม สอง
ไก่อะไร
หนึ่งศูนย์หมดเวลา
เย้
มีไก่อะไรพี่ไก่อะไรนะไก่ต้มน้ำปลา
ปลาสลัด
เออพี่ขวัญเก่งมากคือเขาตอบไปพี่ขวัญตอบกลับมันผมคิดไม่ทันเลยไง
เหมือน เหมือนนั่ง list เมนูไว้แล้วว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
เอออ๋อ
ขอบพระคุณมาก
ยินดีด้วยวันนี้ได้กินฟรียกโต๊ะ
เย
ๆ เย
ครับ
้
้ ขอบคุณรายการด้วยขอให้เรตติ้งสูง
ครับ
ๆ นะคะ subscribe เยอะ
โอ้วันนี้อิ่มอร่อยกับพี่เต๋านะครับสองร้านด้วยกันทั้งจานเด็ดคนดังแล้วก็มามอบโชคที่กินฟรียกโต๊ะอีก
ครับผม ใช่ครับยินดีมากๆเลย
ให้ฝากผลงานนิดนึงหรือช่องทางการติดตามตอนนี้มีอะไรบ้าง
ครับผมช่องทางการติดตามก็มีเต๋าเพียงพอนะครับหรือว่าถ้าเป็นรายการ YouTube ก็ติดเต๋านะครับก็จะมีคอนเทนต์น้องแมวนะครับมีไปกินด้วยมีไปเที่ยวมีเล่นกีฬาไปตีกอล์ฟนะครับแล้วก็มีซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยตอนนี้ที่ยัง
ครับ
on air อยู่แล้วก็ละครก็ประมาณ น่าจะปีหน้าเลย
ครับวันนี้ขอบคุณพี่เต๋ามากที่มาชีพจรลงพุงนะครับผม
ขอบคุณมากครับยินดีมากครับผม
ครับผมครั้งหน้านะครับศิลปินคนไหนดาราคนไหนจะพามาเปิดจานเด็ดพลาดไม่ได้เลยกับชีพจรลงพุงนะครับผมวันนี้ผมกับพี่เต๋าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันแบบถ้าเป็นช่วงเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือแบบต้องจองโต๊ะ
ใช่ใช่ยิ่งยิ่งเดี๋ยวรายการนี้ไปลงนะคะ
โอ
ก็จะยิ่ง
้
นำแขกเข้ามาเอง
Amarin Tiwi.